Techhub ชวนคุย podcast ทอล์กฮาๆตามประสาคนไอทีกับสองกูรู Techhub
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมเบนซ์รัฐกิจเช่นเคยนะครับ
อุ้ยพี่พัดครับ
เข้าสู่รายการ Techhub ชวนคุยจากเราอีกเช่นเคยนะครับผม ก็มีเราสองคนก็จะมานำเรื่องประเด็นดังๆมาคุยกันทุกอาทิตย์นะครับ
ทุกวันพุธเจอกันได้เหมือนเดิมนะครับผม
อ่าครับผม วันนี้ก็แหมเป็นประเด็นที่แบบว่าไงดีล่ะ คือมันมาจากเรื่องเล็กๆ แต่ว่ามันกลายมาเป็นเรื่องใหญ่เมื่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งได้เปิดตัวสิ่งนั้นครับ สิ่งนั้นคืออะไรครับ
ผ้าเช็ดจอนะฮะ
ผ้าเช็ดจอนะครับผม
ผ้าเช็ดจอจากพระเจ้าใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่ครับ
<chuckles> เราแซวแซวแซวนะครับหยอกหยอก
ครับผม ผ้าเช็ดจอจากค่าย Apple
ครับผม
จริงๆต้องบอกเลยว่าไอ้ผ้าเช็ดจอเนี่ย แต่เดิมแล้วมันเป็นของที่เราใช้แล้วลืมนะ
อืม
คือมันเป็นของที่เรารู้จักกันทุกคนและเคยใช้กันแทบทุกคนเลย แต่ว่าเราไม่เคยจดจำไปเลยว่าไอ้ผ้าที่เราเช็ดอยู่เนี่ยมันเป็นผ้าอะไรแล้วว่ามันเป็นผ้ามีประโยชน์อย่างไรบ้างมันคืออะไร
อืม
เช็ดจอเสร็จปุ๊บเราก็วางทิ้งแล้วก็จบไปเลย
หายหายไปเนาะหาไม่เจอ
ใช่ กระทั่งการมาของไอ้ตัวผ้าเช็ดจอจาก Apple หรือว่าจริงๆเขามีชื่อว่าผ้าเช็ดรอยนะผม
อา ครับ
ถ้าเกิดชื่อทางการเขาเลย
ชื่อภาษาอังกฤษคือ Apple Polishing Cloth นะครับ
อ่า ชื่อภาษาอังกฤษก็ประมาณนี้ครับ
อืม ตอนแรกมันก็ไม่อะไรหรอก แต่ว่าพอไปเห็นราคาเนี่ย
อืม
มันเลยทำให้คนหวือหวากันเท่าไหร่ คือ
เปลี่ยนประเด็นทันที
ใช่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อผ้าเช็ดจอเนาะ ราคามันก็อยู่ประมาณ เอาจริงๆอะไม่เกินร้อย
ใช่
อา ใช่ไหมครับ
เกรดหรูๆก็ไม่เคยเกินห้าร้อยอ่ะ
แต่ Apple เปิดมาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท
ราคาเท่ากับตัว อะแดปเตอร์ Type C ของเขาเลยนะครับ
ใช่ ก็คือคิดดูอะ คุณซื้ออะแดปเตอร์กับคุณซื้อผ้าเช็ดจออะ
เออ
ราคาเท่ากันน่ะ
ใช่
แล้วคุณยืนถือด้วยกันน่ะ อ่า ถือสองมือแล้วยืนเทียบราคากันน่ะ
ผมก็ว่าคนก็คงมองว่าหกร้อยเก้าสิบกับ อะแดปเตอร์ยังสมเหตุสมผลกว่านะ
อา ใช่ นั่นคือเรื่องนั้นครับ แต่จริงๆนะ
ใช่
Techhub ก็เราก็เคยมีถามเข้าไปในเพจของ Techhub นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ผ้าเช็ดจออะไรกัน
อ่า
เริ่มกันที่ผมก่อนแล้วกันจริงๆผมก็มีผ้าส่วนตัว
ครับ
ผมใช้ผ้าขนหนูอะ
อืม
ผืนเล็กๆอะเช็ด
โอ้
อา มีผ้าแบบนั้นเช็ดไปเลย
โอ้โห แอดดุยนี่แบบลงทุนมากใช่ป่ะคุณหนู
อา ผืนละ สิบห้า บาท
ถ้าเป็นผมแล้ว อันนี้ผมก็ผมจะมีอยู่สองผืนที่ใช้อยู่ประจำ
ครับ
หนึ่งเลยคือผ้าเช็ดแว่นเนี่ยแหละครับ
นะฮะ
ผมเอาผ้าเช็ดแว่นนี่คือเช็ดจอมือถือประจำ แต่ถ้าเกิดพอเป็นจอคอมเนี่ยมันใหญ่ขึ้นละ
อืม
ผ้าเช็ดแว่นก็อาจไม่พอ อันนี้ผมก็ตรงๆเลยคือผมใช้ตัวผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ
อาครับ
ซึ่งไมโครไฟเบอร์เนี่ยมันก็แบบมีหลายเกรดหลายสีมากๆ แต่ผมเชื่อว่าที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เป็นตัวสีส้มกับเป็นตัวสีฟ้า
ตอนแรกเนี่ย ไมโครไฟเบอร์มันถูกทำออกมาเพื่อเช็ดรถเนาะ ซึ่งมาจากญี่ปุ่น
อืม
อ่า ต้องขอบคุณญี่ปุ่นที่เป็นคนคิดค้นผ้าไมโครไฟเบอร์ขึ้นมานะครับ
อ่า แต่ว่าหลายคนอาจจะเริ่มงงแล้วว่าไอ้ที่เราพูดไมโครไฟเบอร์เนี่ยมันคืออะไร
อา เดี๋ยวให้คุณเบนอธิบาย แต่ก่อนอื่นผมขออธิบายนิดนึง
อืม
ว่าตอนนี้เราได้ ถามไปในลูกเพจแล้วล่ะ มีลูกเพจมาตอบหลายคนเลยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าใครฟัง podcast อยู่ก็ลองถามตัวเองดูแล้วกันว่า เอ่อ คุณใช้ผ้าอะไรในการเช็ดครับ
ครับผม อันนี้เราก็ได้มีโพสต์คำถามนี้ไปลงในเพจ Techhub ของเราเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็มีคนมาตอบมากมายอยู่เหมือนกันนะครับ
<chuckles> sample สั้นๆได้ไหม
ได้ครับ
อ่า ใช้เมียเช็ดครับ
ผม คำตอบที่ผมชอบมากเลยผมกดไลค์ไปดีครับ
<chuckles> เออ ผมกดไลค์ไปเลย <chuckles>
ใช้เมียเช็ดบางคนก็ใช้ชายเสื้อเช็ด
ครับ
อันนี้ อันนี้ผม
อ่า
ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนน่าจะชอบกันแน่ๆ เพราะผมก็ใช้ประจำเมื่อก่อน <chuckles>
อ่า
เวลาแบบมือถือเงี้ย หาผ้าไม่ทันจริงก็ชายเสื้อเนี่ยนะครับผม
ใช้เสื้อเลยใช่ไหมบางคนบอกมีกางเกงด้วยนะ
ใช่ กางเกงเช็ดก็มี <chuckles>
อ่าฮะ แล้วบางคนก็ อ่า ทิชชู่ครับ เป็นที่ประจำนะว่าทุกคนต้องมีทิชชู่ไว้ที่โต๊ะคอมเรานะฮะ
อ่านี่คลาสสิก ไม่มีโลชั่นใช่ไหมฮะ
อ่า ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้คงแล้วแต่คนนะ
<chuckles>
<chuckles> โอเค เราไปเข้าเรื่องกันที่
ก็ประมาณนี้
ไมโครไฟเบอร์ คืออะไรกันดีกว่า
โอเคครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับก็อย่างที่รู้กันว่า
อืม
Apple ก็เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยเช่นกันที่เขาวางขายนะครับผมคำถามคือไมโครไฟเบอร์เนี่ยมันมาจากอะไร
ครับ
คำตอบครับ มันมาจากตัวเส้นใยสังเคราะห์ครับ
อืม
คือผ้าที่เราใช้กันทุกวันไม่ว่าจะเป็นผ้าสวมหรือว่าผ้าต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นเส้นใยที่มาจากธรรมชาติ แต่ว่าทีเนี้ยพอเป็นเส้นใยสังเคราะห์แล้ว มันจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยคือ มีขนาดเล็กกว่าเส้นใยธรรมชาติถึงประมาณสิบเท่ากันเลยทีเดียว ซึ่งพอมันมีความเล็กกว่าแล้วเนี่ยมันก็เลยส่งผลในเรื่องของความอ่อนนุ่มนั่นเอง คือพอเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ที่มีความอ่อนนุ่มเป็นพิเศษเนี่ยต้องกราบประเทศญี่ปุ่นจริงที่คิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้
อืม ฮะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าสามารถถักทอเป็นผ้าชนิดพิเศษที่นอกจากจะมีความอ่อนนุ่มแล้ว ยังมีฟีเจอร์พิเศษอย่างไฟฟ้าสถิต
ก็คือมีไฟฟ้าในตัว เอาไว้ชาร์จแบตได้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับ <chuckles> แหม
อ้าวคนละอย่างนะฮะ ขอโทษทีฮะ
คนละอย่างกันนะครับ คือมันก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของไฟฟ้าสถิตซึ่งข้อดีของมันเลยคือเวลาเราไปเช็ดกับพวกพื้นผิวที่เรียบๆ
<chuckles> นึก ครับ
อย่างที่แอดดูได้เกิดไปเมื่อกี้คือเช็ดกับพวกผิวรถยนต์
อืม
อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเช็ดกับพวกผิวหน้าจอ
หน้าจอแว่น อะไรอย่างงี้
ใช่ ซึ่งพวกนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษ
ฮะ
คือถ้าเกิดเราเอาเป็นผ้าทั่วไปอะไรมาเช็ดเนี่ย มันจะทิ้งคราบไว้ครับ
อืมเป็นรอยเลยนะ
แต่พอเป็นใช่บางทีก็เป็นรอยเลยก็มี
บางทีก็เป็นรอยเลยนะอะฮะ
แต่ว่าพอเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ย กลายเป็นว่ามันจะไม่ทิ้งคราบมากเหมือนผ้าทั่วไป นอกจากจะไม่ทิ้งคราบมากแล้ว ยังช่วยเก็บฝุ่นได้ดีด้วย
อืม
ซึ่งก็คือไอตัวที่เรียกว่าไฟฟ้าสถิตเนี่ย ซึ่งมันก็เกิดมาจากการถักทอแบบพิเศษของตัวโรงงานผลิตผ้าไมโครไฟเบอร์นั่นเอง
ครับ
เวลาเช็ดก็จะเกิดเป็นไฟฟ้าสถิตดูดตัวฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆ เข้าไปติดที่ตัวผ้าเลย ทำให้เวลาเราเช็ดเนี่ย มันจะเป็นการทำความสะอาดพื้นผิวจออย่างเงี้ยได้ดีนั่นเอง
ครับเพราะว่าจอเราส่วนใหญ่ก็จะมีฝุ่นมาเกาะ ๆ ๆ ๆเล็ก
ใช
ๆ นะ
่
อา
แล้วพอไปเช็ดกับจอแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ไม่ทิ้งรอยไว้บนจอนั่นเอง คือบางรุ่นถ้าเป็นแบบราคาดีหน่อยก็จะเช็ดพวกคราบมันได้ดีด้วย
อา อย่าง Apple ใช่ไหม?
<chuckles>
<chuckles> อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ
ใช่ครับ
เพราะจอไม่ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ของขาดตลาดนะครับ
<chuckles>
ผ้าผืนเดียว ประเภทของไมโครไฟเบอร์ครับ มีประเภทไหนบ้าง แล้ว Apple ถืออยู่ในประเภทไหน เราพอจะตอบได้ไหม?
อันนี้ก็ถ้าเอาส่วนใหญ่แล้วผมส่วนใหญ่ตัววัสดุที่มาใช้ทำเป็นเส้นใยสังเคราะห์ของผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกว่าตัวโพลีเอสเตอร์นะครับ
อืม ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียวครับบางรุ่นบางหลายยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีการผสมส่วนประกอบอื่นเข้ามาด้วยซึ่งช่วยทำให้มีความอ่อนนุ่มมากขึ้นหรือไม่ก็มีความหนามากขึ้นคุณสมบัติอีกหลายอย่างตามกันไป
เช่น มีไฟฟ้าสถิตที่ดีขึ้น ใช่ไหม?
ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็บางรุ่นก็อาจจะมีความหนาขึ้นทำให้สามารถเช็ดได้หลายๆครั้งแล้วก็เช็ดความมันเช็ดคราบน้ำมันอะไรอย่างนี้ได้ดีขึ้นซึ่งจริงๆผมก็ถ้าพูดตรงๆนะผมอาจจะบอกรายละเอียดตัวนี้ได้ไม่เยอะมากเพราะว่าถ้าพูดเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเอาเป็นว่าให้รู้แค่ว่าตอนนี้มันมีวัสดุหลักที่ใช้กันก็คือตัวโพลีเอสเตอร์ซึ่งก็จะเป็นตัวอย่างว่าครับมันไม่ใช่สารที่เกิดจากธรรมชาติมันคือสารที่เกิดจากการสังเคราะห์ของมนุษย์เองนั่นเองทำให้เราสามารถผลิตตัวผ้าที่มีความพิเศษที่สามารถเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรโดยเฉพาะซึ่งแน่นอนว่าพวกนี้เอาไปเช็ดหน้าน่าจะไม่ไม่ได้ไม่เหมาะนะครับ
อะฮะ อา ครับ อืม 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 เฮ้ยไม่แน่นะ อาจจะสิวหลุด อะไรงี้
โอ้นั่นก็อืม
ดูดความมันดีกว่าแผ่นซับมัน อย่างงี้เปล่า?
เผลอๆหน้าเรานี่ก็น่าจะเอ้ยก็ไม่แน่นะเพราะมันมีความอ่อนนุ่มนะเช็ดหน้าน่าจะดี่
อาใช เห็นคุณเบนซ์ไม่แน่เดี๋ยวต้องซื้อมาลองนะ
แหมน่าลองน่าลองใช่แต่ว่าผมไม่ลองแน่นอน <chuckles>
<chuckles> ทีนี้ทำไมผ้าเช็ด Apple ถึงแพงกว่าผ้ายี่ห้ออื่น ตรงใจไหม อันนี้เป็นประเด็นคำถามว่าผ้ายี่ห้ออื่นอะ อย่างแพงสุดผมเคยเจอก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาท และผืนใหญ่ด้วยนะ
อืม
อืม แต่ Apple เนี่ยมาผืนเล็ก ๆ เลย แต่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท
อันนี้มีคำตอบที่สมเหตุสมผลอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักของการคุยในวันนี้แล้วผมก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าไปหาข้อมูลมาอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับตัวไอ้ผ้าเช็ดรอยของ
อืม อืม
Apple เนี่ยมันทำไมมันถึงแพงจัก
<chuckles> ทำไมคุณดูแบบไอ้ผ้าเช็ดรอย คุณดูใส่อารมณ์
แหมก็ดูราคาเขาสิครับหกร้อยเก้าสิบอะครับณตอนนี้เลยมีรีวิวหลายเจ้าเลยที่ได้เอาผ้าเช็ดจอเนี่ยมาทดลองเช็ดกันละทุกคนก็แทบจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าผ้าเช็ดรอยที่มีอยู่เดิมก็เช็ดได้ดีเหมือนกัน
<chuckles> อืม
แล้วบางคนก็แซวว่าอืมมันก็แพงเพราะมีโลโก้ติดแล้วนะบางแน่ว่ารุ่นสองออกมาอาจจะมีพอร์ต ยู เอส บี หรือพอร์ต Type C ให้เสียบแล้วมีไฟโลโก้
ชาร์จไฟใช่ไหม?
ใช่
อืม
ทำให้โลโก้ Apple มันสว่างขึ้นก็เป็นได้ไม่แน่นะครับล้อเล่นเนอะ
ผมมีติ๊กเกอร์ Apple นะ เดี๋ยวผมเอาติ๊กเกอร์มาติดที่ผ้าไมโครไฟเบอร์ได้ไหม?
อ่าอาจจะทำให้มีความแอดวูมากขึ้นใช่ไหมฮะ
<chuckles> อะฮะ
<chuckles> โอเคล้อเล่นครับก็จริงๆเขามีความสมเหตุสมผลอยู่จริงๆครับในส่วนของผ้า
ครับ
Apple เนี่ย
ครับ
คือต้องย้อนไปสมัยตอนที่ Apple ได้เปิดตัวสิ่งหนึ่งที่หลายคนฮือฮากันมากๆเลยเป็นหน้าจออย่างเดียวนะผมไม่มีอุปกรณ์ computer อะไรคือใช้เป็นจอมอนิเตอร์เท่านั้น
เพื่อแสดงผลอย่างเดียวเท่านั้นอา
ใช่แต่ว่าเขาคิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่แสนห้าจนถึงสองแสน
แสนเจ็บเลยเนาะ
ใช่แสนซวงมากตอนนี้ครับและที่แสนซวงยิ่งกว่านั้นคือไม่แถมขาตั้งมาด้วยครับต้องซื้อขาตั้งเพิ่มในราคาอีก
<chuckles> อา
สามหมื่น บาทโอ้โหนั่นฮือฮาเหลือเกิน
โอเค นี่เราจะเมาท์ผ้าหรือเราวิจารณ์แบรนด์ ไม่เป็นไร
อ่า ขอขอคุยสักหน่อยอันนี้
<chuckles> ขอสักหน่อยได้ไหมครับ
อืมแต่ว่าจริงๆมันมีตอนต่อครับผมที่ว่าทำไมผมถึงถึงยกเรื่องนี้มาพูดนั่นก็เพราะว่าอย่างที่ได้ฟังไปไอ้จอตัวเนี้ยมันมีราคาเป็นแสนเลยมันมีฟีเจอร์พิเศษอย่างหนึ่งด้วยเวลาซื้อจอตัวนี้นั่นคือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นจอกระจกธรรมดาหรือเอาจอที่เคลือบ
อา
Nano Texture นะฮะ Nano Texture ก็มันเป็นตัวออปชันเสริมของตัวจอที่ว่านี้จะช่วยทำให้ลดการสะท้อนแสงแล้วก็ช่วยเพิ่มความคมชัดของภาพหรือในหน้าจอได้ดีขึ้นด้วย
เออ อันนี้ อันนี้ผมชอบนะเพราะว่าบางทีแสงสะท้อนมา
ใช่
แล้วมันสะท้อนเข้าตา มันปวดตาครับ
อืม
มันทำให้ปวดตามาก
และทำให้เรามองเห็นจอได้ไม่ชัดด้วยแต่นะครับถ้าคุณอยากจะเพิ่มตัวนี้เข้ามาคุณต้องจ่ายเพิ่มอีก
อืม อืม
สองหมื่น บาทฮะ สองหมื่น บาทกับสารเคลือบหน้าจอที่ว่านี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
ผมเปลี่ยนเป็นไอ้ที่มัน กริปสมัยก่อนมา ที่มันมาแปะที่หน้าจอ แล้วมันก็ลดแสง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมนึกถึงสมัยจอตู้เลยที่ว่ามันมีไอ้ผ้าไอ้ไม่ใช่ผ้าที่เป็นกระจกติดลงมาอย่างนั้นนะ
ครับ
<laughs> เอาอันงั้นมาติดได้ป่าวะ
<chuckles> ครับ
<laughs> ไม่ใช่มีแค่ตัวหน้าจอที่ว่านี้เอาผมต้องบอกชื่อไปหน้าจอที่ว่านี้คือชื่อเต็มๆเขาคือ
ครับ
Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ
Pro Display เอ็กซ์ ดีอาร์
ลองไปดูความอลังการของราคามันได้นะครับไป search ดูกันได้นอกจากตัว
ครับ อือฮึ
Pro Display ที่ว่านี้แล้วยังมีอีกจอหนึ่งที่มี Nano Texture ด้วยเช่นกันนั่นก็คือตัว iMac รุ่น ยี่สิบเจ็ด นิ้วความละเอียด ห้า เค หรือคือ iMac ตัวท็อปนั่นเองอันนี้ก็มีเหมือนกันเลยคือมีออปชันให้เลือกเลยว่าจะเอา
อืม
Nano Texture ด้วยไหมแต่ว่าเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ
อืม Apple น่ะครับ อืม
Apple จริงๆครับ
ไม่ต้องสงสัยอะไร อา
โอเคครับอ่าแล้วก็ประเด็นนะครับเคยมีข่าวออกมาว่า Apple ได้ออกมาเตือนใครที่ซื้อจอที่มีการเคลือบ Nano Texture ไปเนี่ยห้ามใช้ผ้าเช็ดจอทั่วไปเช็ดเด็ดขาด
ทิชชู่เหรอ ทิชชู่เช็ดได้ไหม?
ผมว่าน่าจะไม่เหลือ
เออ <chuckles> จอไม่เหลือ
<laughs> ที่ จอไม่เหลือ
ครับ
<laughs> คือเขา Apple ออกมาเตือนเลยว่าอย่าใช้ผ้าเช็ดจอทั่วไปมาการมันในในการเช็ดจอพวกนี้
ครับ
เพราะว่าตัวสารนาโนที่ว่านี้มันจะหลุดลอกออกได้เพราะงั้นครับตัว Pro Display ก็เลยมีแถมผ้าเช็ดจอเฉพาะทางของเขาติดมาด้วยเลยแถมผ้าเช็ดจอแต่ว่าไม่แถมขาตั้งอืมจอแสนห้า
อืม จอ แสนห้าอืม แถมผ้าเช็ด แต่ไม่แถมขาตั้ง อา
ใช่แหมบุญละเขียน <laughs> ส่วนตัวจริงๆเอาขออภัยครับผมก็ที่ว่านี่แหละครับไอ้ผ้าเช็ดจอที่ว่านี้ที่เขาแถมมาเนี่ยมันแถมมากับของราคาหลักแสนผมก็เลยเชื่อมั่นว่าตัวแถมที่ว่านี้ก็คือตัวผ้าเช็ดรอยของ
<chuckles> ครับ ครับ
Apple ที่มาขายแยกนั่นเองครับก็คือมันคือของที่เอามาจากของแถมราคาหลักแสนเนี่ยเขามาขายแยกแล้วผมรู้ว่าผมรู้ว่าทำไมเขาถึงขายแยกตัว
อา
iMac จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่ว่ามันไม่แถมผ้าเช็ดรอยครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าอ๋อบางคนก็ซื้อตัว iMac ตัวท็อปไปแล้วแล้วไหนละผ้าเช็ดจอคุณมาห้ามผมไม่ให้ผมใช้ผ้าทั่วไปเช็ดแล้วผมจะเอาผ้าเช็ดนี่คือ display ของคุณครับคุณเอาไปเลยผ้าเช็ดจอเราขายแยกแล้วในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทครับ
<chuckles> คิดหนักเลยเหมือนกันนะ แสดง
ใช่
งั้นแสดงว่าสำหรับคนทั่วไป
อืม
ที่ไม่ได้มีจอ Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือ Nano Texture เนี่ย ก็ไม่จำ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าเช็ดจอราคานี้ถูกไหม?
อันนี้ไม่ซะทีเดียวครับเพราะว่าไอตอนที่เขาเปิดตัวผ้าเช็ดรอยเนี่ยเขามีการเขียนด้วยครับว่าใช้กับอุปกรณ์
ครับ
Apple รุ่นอะไรได้บ้างเขาเขียนมาเพียบเลยมีนอกจากตัวที่เป็น iMac กับตัว Pro Display แล้วยังใช้กับ iPhone กับ iPad ได้ทุกรุ่นด้วยก็ไม่รู้ว่า iPhone ที่ว่าเนี้ยมันไม่น่ามี texture นะเพราะว่าแต่มันก็ใช้ได้ใช่
ใช้ได้อาใช้ได้ใช้ได้ แต่ใช้อันที่ถูกดีกว่า เปล่า
ผมก็ว่างั้นแหละครับ
<chuckles> ครับ
คือผมเชื่อว่าเหมือนทาง Apple เขาคงเขียนมาให้แบบว่า
เออ
ไม่ให้เสียดายเล่นนะครับ
ให้มันครอบ ครอบคลุมอาคนใช้
อ่าใช่
iPhone ก็ยังใช้ผ้าเช็ดได้
จริงๆบางคนก็มองว่าไม่ต้องเขียนมาก็ได้นะ เพราะทุกคนก็เชื่อว่าน่าจะไปเช็ดได้อยู่แล้ว
เออมันเช็ดได้แล้ว
ยังไงมันก็เป็นผ้าเช็ดจอเหมือนกัน แต่ก็มี option พิเศษคือเอาไปเช็ดกับพวกจอที่มีการเคลือบ Nano Texture ได้นั่นเอง
แต่จริง ๆ ก็อยากลองนะ อยากลองว่ามันเช็ด iPhone แล้วมันจะเป็นยังไง
ใช่ ผมเห็นรีวิวคนอื่นมาเยอะแล้วก็อยากดูด้วยตาตัวเองเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
แต่มันขาดตลาดนี่ไง
ใช่
สั่งอะไรกันเยอะครับ อยากรู้
ก็เขาบอกว่าเดือนหน้าถึงจะสั่งได้ครับ เพราะตอนนี้ของหมดจริงๆงงมาก
อื้อฮือ
แต่ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไอตัวผ้าเช็ดจอ
ครับ
Apple เนี้ยมันมีความเฉพาะทางครับ คือเอาไว้เช็ดกับตัวของราคาแพงอย่าง Display เอ็กซ์ ดี อาร์ แล้วก็ตัว iMac ตัวท็อปสุดที่มีการเคลือบ Nano Texture ในหลักหลักหมื่นได้ แล้วก็แน่นอนว่าเพื่อไม่เสียชื่อ Apple ก็ยังเอาสามารถมาเช็ดกับอุปกรณ์ Apple ตัวอื่นได้เช่นกัน
สำหรับสาวกจริง ๆ อะ
ใช
จริง ๆนะ
่
พี่เราเตรียมซื้อแล้วใช่ไหมข้างบนอะ <chuckles>
พี่นะพี่บอกว่ารอเดือนหน้าน้อง
แต่แกรอมสั่งแล้วเนาะ
<laughs> ใช่
นั่นคือสาวกจริง ๆ อะคือเราก็ไม่ได้ดูถูกสาวกนะ
สาวก
เราไม่ได้บอกว่า เออ สาวกซื้อแล้วไม่ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของใครคน ส่วนตัวผมก็ใช้ iPhone อยู่ อาก็ยอมรับในความประสิทธิภาพของมันแต่บางเรื่องมันก็ต้อง
อืม ครับ
อ่า หยิบมาเมาท์นิดหนึ่ง
<laughs> ใช่
เนาะโอเคครับ
ท้ายนี้เราอยากมีอะไรทิ้งท้ายไหมครับ แอดดุ้ยคิดยังไงกับผ้าเช็ดจอนะตอนนี้กับของ Apple นะ
จริง ๆ ผมบอกไปแล้วล่ะว่า จริง ๆ มันไม่ซื้อ ควรซื้อแพงขนาดนั้น ถ้าเราไม่ได้ใช้จอระดับนั้นน่ะ
อืม
อา จริง ๆ iPhone ผมก็เช็ด เอาจริง ๆ ผ้าทั่ว ๆ ไป ผ้าเช็ดแว่นก็ยังเช็ดได้เลย ที่แถมมากับตอนที่ตัดแว่นนะครับอา
อ่า ใช่
จริง ๆ มันก็ยังใช้เช็ดได้ แต่ว่าถ้าใช้จอระดับนั้น การไม่ให้จอเสียหายมันก็ควรจะมี
อ่าอันนี้ใช่ครับเห็นด้วยเลย
เนาะ อาครับ
ส่วนผมก็เห็นด้วยกับแอดดุ้ยครับ อ่า จบแล้ว
<laughs> ง่ายจังโอเคครับ
<laughs> ประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้น ก็คือมันไม่ได้มีอะไรมาก ก็เหตุผลมันเหมือนกัน
อืม
ผมว่าเหตุผลหลาย ๆ คนก็คงมันเหมือนกัน
ใช่
ครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกับเราช่วง Techhub ชวนคุยในรอบต่อไปในอาทิตย์หน้า
ครับ
ส่วนเราจะมีประเด็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวเราติดตามกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ